สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel และจีเกมมากคือเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้จะมารีวิวเกม โจราคุ โจราคุครับก็เป็นเกมแนว Area Control Trick Taking นะ เป็น Trick Taking ที่ผสม Area Control นะ ยังไม่เคยเห็นใครทำเลยนะครับ นอกจากเกมนี้ เป็นความจริงเป็นเกมที่ออกมานานสักพักแล้วครับ นานไม่สักพักออกมานานเลยนะ แล้วก็แต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชันกล่องเล็กครับทำมา 3 เวอร์ชันแล้วนี่เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดนะครับผม เวอร์ชันนี้ก็สนับสนุนโดยร้านบอร์ดเกม Academy นะครับ ใครที่ดูเกมนี้แล้วอยากได้อย่าลืมทักไปที่เพจร้านบอร์ดเกม Academy ก่อนเลยนะครับผม โจโรคุก็อย่างที่บอกครับเป็นเกม Trick Taking Area Control ที่เราจะต้อง Trick Taking แน่นอนเราต้องเล่นการ์ดตัวเลขนะครับ โดยที่การ์ดตัวเลขที่เราจะเล่นเนี่ยก็จะส่งผลต่อ action ที่เราจะเล่นด้วยนะครับ และรวมถึงถ้าเราชนะ trick นั้นได้แน่นอนเพราะ Trick Taking เราก็ต้องพยายามชนะ trick เนาะก็จะได้แต้ม ให้กับเราด้วยขึ้นอยู่กับว่าเรา control จุดนั้นๆได้เดี๋ยวเขาเรียกจุดปัจจุบันได้หรือไม่นะครับ เกมนี้ก็จะเล่นกันหมด 3 ยุคนะครับ การหมดมือก็หมดยุคหนึ่งเนาะแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยใครมีแต้มจากการคุมพื้นที่ยึดพื้นที่เยอะที่สุดคนนั้นชนะครับ เกมนี้ก็เป็นธีมแบบอารมณ์ญี่ปุ่นเลยนะครับที่เราจะต้องเหมือนยกทัพไปที่เกียวโตนะในระหว่างยกทัพเนี่ยเราก็ยึดพื้นที่ที่แบบ ผ่านๆด้วยแบบยึดทางผ่านไปด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าโจราคุเนี่ยน่าสนุกน่าสนใจขนาดไหนครับผม เรามาดูวิธีเล่นกันดีกว่าอันนี้ผม set up แบบ 4 คนไว้นะครับ อันนี้ก็เริ่มมาเราจะสุ่มไดเมียวให้คนละตัวนะครับ ซึ่งอันนี้ผมได้ไดเมียวเบอร์ 2ไดเมียวเบอร์ 6ไดเมียวเบอร์ 1 และไดเมียวเบอร์ 4นี่ผมได้ อันนี้ของผมนะ อันนั้นของผู้เล่นคนอื่นนะครับ แล้วเราก็จะเอาไดเมียวสีของเราเนี่ยไปวางไว้ในเขตนั้น อันนี้เห็นไหมเขตเบอร์ 2 มันจะมีเบอร์อยู่ครับ เบอร์ อันนี้ไม่มีเบอร์ 1 2 3 4 5 อันนี้ เบอร์ 1เนี่ยโอเคเนี่ยไปจนถึง 6 เลยนะครับ แล้วก็คนที่ได้ไดเมียวเลขเยอะสุดครับ จะได้เริ่มคนแรกนะครับ เดี๋ยวทุกคนครับก็จะได้รับการแจกการ์ดครับเป็นคนละ 5 ใบ ซึ่งการ์ดพวกนี้ก็จะไม่มีอะไรเลยเป็นแค่เลขนะครับ แน่นอนเกมนี้เป็น trick taking เนาะเลขเยอะก็คือว่าจะสามารถชนะ trick ได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับแจกก่อน5ใบ2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 แล้วก็ 1 2 3 4 5ใบที่เหลือนะครับผมก็เอาเก็บไว้นะครับอย่าให้คนอื่นเห็นนะเพื่อจะได้ไม่รู้ว่ามีใบอะไรเหลืออยู่นะครับเริ่มจากผู้เล่นคนแรกซึ่งก็คือคนที่ได้หมายเลข 6 นั่นเองสีม่วงนะครับสีม่วงอยู่ฝั่งนี้ของผมเนาะเขาก็จะเล่นการ์ด1ใบพร้อมทำ action นะครับ ก่อนที่จะเล่นโทษทีเราสามารถส่งการ์ด2ใบไปให้คนทางซ้ายได้และทุกคนจะต้องทำตามนี้ครับถ้าจะไม่ผิดนะผมจำกฎผิดขออภัยด้วยอันนี้เขาบอกว่าเขาเก็บนินจาไว้เล่นดีกว่าเขาขอส่ง2ใบนี้แล้วกันไปให้คนทางซ้ายนะครับโอเคผมก็จะส่ง2ใบให้คนทางซ้ายครับในมือผมเองนะ โอเคผมขอ2ใบนี้แล้วกันโอเค2ใบนี้ก็จะส่ง2ใบให้คนทางซ้ายนะครับ เช่นเดียวกันขอเนี่ยนี่เขาบอกหุ้ย ขอเก็บนึงเก็บเลขสูงไว้กันช่วงต้นเกมเลขสูงเก่งนะครับ และคนนี้ก็ทำเช่นเดียวกันมึงเอา1-1ไปเลย ประมาณนี้นะครับอ่ะ ขอเริ่มเล่นก่อนเนาะ ทำอะไรดีทำอะไรดีนะซึ่งไดเมียวเขาอยู่เบอร์6ใช่ไหม เขาเล่น6ไปเลยดีไหมเพื่อที่จะลงสนามทหาร3ตัวที่เลข6นะครับหรือว่าเอาเลข5ดี เอาเลข5ดีกว่าเขาเอาเลข5เพราะคิดว่าคงไม่มีใครมาแยก6ไม่รู้ไงเอาเลข5ก่อนปุ๊บเขาเล่นสีน้ำเงิน5นะครับเวลาเล่นการ์ดนะครับจะเลือกว่าจะลงทหาร 1-3 ตัวนะครับที่เลขนั้นๆเลข5คือเลขนี้เนาะหรือจะทำ5 action ซึ่ง action ไม่มีอะไรมากเลยก็แค่เดินหรือตีแค่นั้นเองนะครับง่ายมากแต่ตัวที่ตีได้เกมนี้คือไดเมียวเท่านั้นนะทหารธรรมดาตีไม่ได้นะครับเราลงทหารเพื่ออะไรครับเพื่อมาดูแต้มนะครับเดี๋ยวตอนจบรอบเนี่ยมันจะบอกอยู่ว่าตอนรอบแรกจบรอบแรกเนี่ยใครมีทหารในนี้เยอะสุดนะครับได้6แต้มลงมา3แต้มลงมา2แต้ม7แต้ม4แต้มตามระดับไปเลยนะครับดูแค่บรรทัดแรกสุดนะของทุกอันหมายความว่าเมืองนี้เกียวโตไม่จำเป็นต้องรีบมาเพราะมาไปก็ไม่ได้แต้มอะไรนะครับต่อให้มีทหารเยอะสุดก็ไม่ได้แต้มอันนี้ทหารเยอะสุดได้แค่2แต้มเองอาจจะมาปะปลายก็ได้นะเพื่อมาเอาแต้มฟรีอะไรอย่างนี้ก่อนอื่นเขาขอลง3ตัวที่เลข5ครับเขาเล่นการเลข5เอ้ยไม่ใช่เลยนี่เขาสีม่วงนะครับสเกลดีมีเปิลนี่แบบคนละ shape ด้วยนะโคตรเท่นี่มีพลดาบพลหอกพลปืนซึ่งเหมือนกันหมดนะครับไม่มีอะไรก็มี power พลังมีพลัง1อันนี้พลัง2นะครับเวลามาดูว่าใครใหญ่สุดเนาะ คนต่อไปก็จะต้องเล่นการ์ดสีน้ำเงินหากมีนะครับถ้าทำได้ซึ่งเพราะว่าคนนี้เล่นสีน้ำเงินเนี่ยเขามาดูโอ้โหสีน้ำเงินเขามี2 option ให้เลือกว่ะเขาขอเล่น ถ้าใบนี้คือลงที่ไหนก็ได้นะเบอร์0นะครับลงที่ไหนก็ได้แล้วทำ action ไม่ได้เพราะเป็น0 action ไงนะครับแล้วถ้าเกิดว่าในรอบนี้มีคนเลขเบอร์6มีคนเล่นเลข6อันนี้เบอร์0จะถือว่าชนะ trick นะครับแต่อันนี้เขาไม่ได้เล่นเบอร์6เขาเล่น5มา เบอร์2ใช่ไหม เบอร์ทหาร2 3ตัวที่เบอร์2อ่ะเขาขอลงดักเบอร์2ก่อนลงทหาร3ตัวที่เบอร์2นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทหารเราหมด supply นะครับเราจะลงไม่ได้นะเกมนี้นะครับนี่คือ supply เรานะครับเพราะว่า action ลงทหารมันบอกว่าลง0ถึง3ตัวเพราะฉะนั้นหมด supply อดลงก็กะดีๆเพราะว่าทหารเราไม่ตายมันไม่กลับ supply นะก็ไม่มีให้ลงเลยนะครับก็ต้องทำ action อย่างเดียวเดี๋ยวว่ากันทีเรื่องทำ action ต้องเล่นสีน้ำเงินนะครับถ้าทำได้ซึ่งเขามีใบเดียวหูอีกหนึ่ง นั้นเขาก็ ไม่ทำอะไรมากทำอะไรไม่ค่อยได้ก็ขอลง3ตัวที่เบอร์1แล้วกันก่อนอื่นขอมีทหารไว้ก่อนนะครับส่วนผมที่เป็นคนสุดท้ายก็ต้องเล่นสีน้ำเงินเช่นเดียวกันเพราะว่าผู้นำเนี่ยเล่นสีน้ำเงิน เล่นเบอร์4แล้วกันผมเล่นเบอร์4ผมว่าเอาทหารลงจุด4นี้กำลังดีนะมันอยู่แบบจุดกึ่งกลางแต้มไม่ได้ขี้เหร่แถมยุค2ยุค3ก็ยังมีแต้มอยู่นะครับขอลงนี้ก่อนเรียบร้อยนะครับพอทุกคนลงคนละใบครับก็คือจะจบ1 trick เนาะให้มาดูว่าใครชนะ trick นี้ครับก็คือดูตัวเลขที่เยอะที่สุดซึ่งคนนี้เยอะที่สุดครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวเลขเท่ากันนะครับก็ คนที่ลงหลังสุดจะถือว่าชนะไปนะครับ มันจะเท่ากันได้ยังไงถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราไม่มีสีตรงกับผู้เล่นคนแรกนะครับผู้เล่นคนแรกจะเป็นคนกำหนดสีเนาะเราสามารถลงสีอะไรก็ได้นะครับแล้วเผื่อเราก็ลงอะไรที่เลขมันเยอะกว่าก็ได้ถ้าเกิดชนะ trick นะเพราะเวลาเราชนะ trick ครับการนี้ทิ้งไปก่อนเนาะเราจะได้ใบนี้ครับชื่อใบว่าอะไรไม่รู้จำชื่อใบไม่ได้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับนี่ชื่อว่าคาชิโดกินะครับเอาไปไว้ที่คนนั้นอันนี้คนนี้ชนะ trick เพราะเขาเล่นใบเลขเยอะสุดไงพอได้ใบนี้ปุ๊บให้มาดูไดเมียวของเขาครับไดเมียวเขาอยู่ไหนอันนี้สีม่วงนะไดเมียวเขาอยู่ตรงนี้ครับมาดูว่าใครมีทหารในนี้เยอะที่สุดนะครับไดเมียวนับเป็น2ตัวเนาะซึ่งเขาเยอะสุดครับเพราะไม่มีใครมาอยู่เลยนะครับเพราะนั้นเขาก็เลยจะได้ไป3แต้มนี่ตามนี้เลยนะครับส่วนที่2ได้2แต้มที่1ได้1ที่3ได้1แต้มแต่ไม่มีใครอยู่มีเขาคนเดียวเขาก็เอาไปหน่อๆคนเดียว3แต้มนะครับ แล้วเขาก็จะเล่น trick ต่อไปนะครับฝั่งนี้เนาะเพราะว่าเขาใบนี้อยู่ใครคนนั้นได้เล่นคนแรกนะครับเอาละ เขาเล่นอะไรดีนะ ยังไงเขาก็ต้องเอา7แต้มนี้ไหนๆก็มีอยู่คนเดียวแล้วเขาขอเล่น สีแดงมาเลยแล้วกันสีแดงเบอร์6นะครับเพื่อที่เขาจะ กะว่าจะสกอร์ตรงนี้อีกรอบนะแล้วก็ make sure ว่าไม่มีใครใหญ่กว่าเขาเขาก็เลยลงไป3ตัวเลยเขาเล่นต้นเกมไปก่อนตัวนี้เขาเล่นต้นเกมนะครับ ตาสีน้ำเงิน <coughs> มีคนเล่นเบอร์6แล้วอ๋อแต่เป็นสีแดงว่ะเราต้องเล่นสีแดงมาโถเอ้ยสีน้ำเงินเขาขอ ก็ต้องเล่นแบบนี้แหละ เฮ้ยเอาเบอร์1แล้วกันเบอร์1ปกป้องบ้านเกิดหรือเบอร์3เบอร์3ดีกว่าเบอร์3โล่งนะครับนี่สีน้ำเงินเล่นแบบนี้แล้วก็ลง3ตัวที่เบอร์3ไปเลยนี่เพราะว่าเบอร์3โล่งอยู่นะครับเหมือนรอบยุคแรกคนส่วนใหญ่จะเน้นลงตัวกันนะครับยังไม่เน้นแบบทำ action เพราะว่ามันต้องมายึดพื้นที่ก่อน สีเหลืองนะครับผู้เล่นคนที่3เนี่ยต้องเล่นการ์ดสีแดงเนาะรอบนี้ก็บังคับว่าเล่นเบอร์4ครับ เขาก็จะ สีเหลืองคิดอยู่ว่าจะทำ action 4 action ดีไหมหรือลงที่เบอร์4กันดีกว่ายังไงก็ใหญ่กว่าสีแดงขอลงมาก่อนครับที่เบอร์4แล้วต่อไปก็ตาผมเป็นคนสุดท้ายอีกแล้วเพราะว่าสีนี้เขาชนะ trick ไปผมมีสีแดงที่เป็นนินจาผมขอลงสีแดงที่เป็นนินจาครับผมลง3ตัวที่ไหนก็ได้ผมขอลงที่ ตรงนี้แล้วกันนี่ผมลงตรงนี้เลยนะครับ โอเคเพราะอะไรมาดูกันอันนี้ผมชนะ trick ครับเพราะมีคนเล่น6เนาะเพราะฉะนั้นผมจะชนะ trick นี้นะครับคนที่ชนะ trick เหมือนเดิมเลยเราใบนี้ไปคาชิโดกิเรียกว่าอะไรไม่รู้เรียกผิดแหละแล้วก็มาดูว่าไดเมียวอยู่ที่ไหนไดเมียวอยู่ที่นี่ครับไดเมียวคือตัวขี่ม้าเนาะเรามาดูว่าตรงเนี้ยใครได้ที่1ผมได้ที่1ผมได้3แต้มเนี่ยผมเลยรีบเอาทหารไปลงนี้ครับผมว่าได้3แต้มแล้วส่วนที่2คือสีฟ้าครับสีฟ้าได้2แต้มที่3ไม่มีนะครับแล้วก็ผมจะได้เล่นต่อในรอบต่อไป เดี๋ยวผมจะเริ่มแบบ ฆ่าฟันแล้วนะฆ่าฟันผมว่าผมจะมายึดตรงนี้ดีกว่านะผมขอเล่น ใบนี้ก่อนเลยมาใบนี้ทำ5 action ผมไม่ลงครับความจริงสามารถลง3ตัวที่เบอร์5ได้แต่ supply ผมเหลือน้อยแล้วผมไว้ลงแบบฉุกเฉินในรอบต่อไปดีกว่าขอเดินครับ1 2เดินไดเมียวใช้2 action นะครับเดินทหารธรรมดาใช้1 action แล้วก็3 4 5นี่ฆ่าไปเลย3ตัว นี่เราจะยึดตรงนี้นะครับแล้วก็คนต่อไปโอ้โหต้องเล่นแดงว่ะเขาก็ต้องเล่นสีแดงนะครับ ลง3ตัวที่เบอร์2ดีไหม3ตัวที่เบอร์2ก็ไปชนกันโหถ้าชนกัน3คนนี้ได้ที่โหลคู่นะคือเกมนี้ถ้าเสมอกันนะครับมันจะได้อันดับร่วมแอนที่ลองมาถ้าเสมอ3คนคือไม่มีใครได้แต้มเลยซึ่งเหมือนก็เหมือนไปลงขัดแต้มคนอื่นได้ทำ2 action ไม่คุ้มเขาขอลงขัดแต้มแล้วกัน ลงไปนะครับ แล้วก็ตาสีน้ำเงินสีน้ำเงินโอ้โหต้องเล่นใบนี้นะครับเบอร์1ให้ไปลงเบอร์1ก็ได้ไป ลงไปก่อนลงไปก่อน โอเค เพราะว่าผมเพิ่งฆ่าทหารเขานะครับทหารเขาก็มีเยอะนะแล้วก็สุดท้ายแล้วคือคนเล่นคนสุดท้ายนะครับต้องเล่นสีแดงแต่เขาไม่มีสีแดงครับเขาเล่นอะไรก็ได้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยจะต้องเอาแต้มบ้างแล้วนะครับเขาขอเล่นเบอร์5แล้วกัน เพราะเบอร์ชนกันคนเล่นที่หลังจะถือว่าชนะ trick นะครับซึ่งสีเหลืองเล่นเบอร์5เนี่ยเขาบอกว่าเขาขอทำ5 action ดีกว่าขอทำ5 action นะครับซึ่ง action 1เขาเดินแบบนี้ครับ action 2ก็เดินแบบนี้ครับแล้วก็ action 3 4 5นี่เขาฆ่าหมดเลย เอ้ยเขาเดินแบบนี้เขาฆ่า2ตัวพอ เขาฆ่า2ตัว ทำนี้ make sense กว่า5 action เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาเป็นที่2ตรงนี้ครับแล้วก็เป็นที่1ตรงนี้แล้วเป็นที่2นี้เหมือนเขาแบบกระจายตัวแล้วได้แต้มเยอะไงมัน effective กว่าไม่ต้องแบบเอาตัวไปเยอะก็ได้นะทำตัวน้อยให้ได้แต้มหลายที่เนี่ยถ้าทำได้ก็ดีนะครับแถมเขาเป็นคนชนะ trick ครับเขาได้ใบนี้ไปเนาะใบนี้ก็มาดูว่าสีเหลืองนี่เขานำที่1ครับเขาได้3แต้มหมดเลยและสีแดงที่2ได้2แต้มนะครับแต่เขาวางแผนระยะยาวไงแล้วเขาก็ได้เล่นคนแรกนะครับเขาก็จะกำหนดสีได้เนาะเขาก็จะบอกว่าเขาอยากเล่น เขาเล่นสีเหลืองใบนี้ไปเลยเพราะเขาอยากชนะ trick อีกรอบครับ6นะครับอันนี้เขาต้องลงตัวบ้างแล้วนะเพื่อมาเอาที่2ตรงนี้นะครับลง3ตัวที่เบอร์6นะครับมันใกล้จบยุคแล้วการ์ดจะหมดแล้วเดี๋ยวจบยุคแล้วผมมาอธิบายอีกทีนะครับว่าเป็นยังไง ผมต้องเล่นใบนี้ครับ3ผมลงตัวดีกว่าเพราะว่า ผมอยากได้ที่1ตรงนี้นะ แล้วก็ตาไอหมอนี่นะครับต้องเล่นนินจาอ้าวนินจาชนะแต่เขาเหลือตัว1ตัวแทนที่เขาจะลงได้3ตัวที่ไหนก็ได้เขาเหลือแค่ตัวเดียวโคตรสวยนะครับเขาขอมาแจมตรงนี้แล้วกันมาเอาแต้มนิดนึงนะปึ้ง แล้วก็ตาคนสุดท้ายคนนี้นะครับต้องเล่นสีเหลืองครับเขาเล่นเบอร์4ครับเขาจะทำอันนี้สีฟ้าทำ4 action ดีไหมทำ4 action ดีกว่าเขาบอกเขาขอทำ4 action ครับโดยการ ต้องอพยพขึ้นเหนือหน่อย1 2 3แล้วฆ่าทิ้งคนหนึ่งเขาฆ่าสีแดงแล้วกันสีแดงแต้มนำ4โอเคเรียบร้อยนะครับผมอ่ะแล้วก็ตอนนี้ นินจาชนะทริกเนาะเพราะว่ามีคนเล่นเบอร์6นะครับเพราะนั้นไอ้การ์ดใบนี้ก็จะวนมาหาผู้เล่นสีม่วงนะครับผู้เล่นสีม่วงเนี่ยก็มาดูม้าอยู่ตรงนี้เขาเป็นที่1ครับเขาได้3แต้มที่เหลืองสีเหลืองได้2แต้มแล้วเป็นที่2 1 2 3โอ้โหที่เหลืองนี่มองการไกลแล้วนี้ทุกคนก็จะเล่นใบสุดท้ายครับพอเหลือใบสุดท้ายเนาะนี่ก็ฝั่งนี้เนาะสีม่วงเล่นเบอร์3เขาไม่มีทหารแล้วเขาต้องทำ3 action นะครับซึ่ง action ที่เขาจะทำเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่อยากแจกแต้มสีเหลืองเขาฆ่าทิ้งหมดเลย หรือเตรียมอพยพดีวะฆ่าทิ้งดีกว่า1 3เรียบร้อยนะครับแล้วก็หมอนี่ครับเล่นนินจาลงที่ไหนก็ได้โอ้เขายังเหลือตัวเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาลง3ตัวที่ไหนก็ได้นี่เป็นตาสุดท้ายเนาะเขาขอไปเอาแต้มหน่อยแล้วกัน ถ้ามาตรงนี้จะขัดสีม่วงได้มาตรงนี้ได้ที่1เขามาเอาที่1ตรงนี้ดีกว่า5แต้มไม่ได้3แต้ม4แต้มเขามาตรงนี้ครับ3ตัวนะครับแล้วคนนี้นะครับก็ อะไรวะเนี่ยเบอร์1อะเบอร์1สีเหลือง ทำ1 action ไม่เอางั้นเขามาลงกองนี้เลยเอามารอแบบรอบต่อไป แล้วก็ผมครับผมมีเบอร์6สีฟ้าอยู่ ซึ่งเบอร์6เนี่ยผมทำได้6 action เลยนะเพราะเรา6 action ดีกว่านะครับเราจะต้องเดินไปแล้วฆ่าทิ้งเอาแต้มอย่างนี้1 2ตอนนี้ผมได้ที่1แล้ว3 4 5 6นี่ผมเล่นคนสุดท้ายไงนะครับแล้วก็ผมเล่นเลข6ผมได้ใบนี้มาแล้วก็ผมได้3แต้ม1 2 3แล้วก็2คนนี้ได้ที่3รวมคนละ1แต้มครับ โบ๊ะโบ๊ะเรียบร้อยจบยุคหนึ่งครับเราก็จะมานับแต้มกันเนาะมาดูเขตนี้ก่อนสีม่วงได้ไป7แต้มหมดเลย1 2 3 4 5 6 7นะครับอันนี้สีแดงได้6แต้มครับ1 2 3 4 5 6แล้วก็อันนี้เป็นที่3ร่วมนะได้คนละ2แต้ม1 2ก็ม่วงอีก1 2นะครับอันนี้สีฟ้าครับโหมาชุบมือเปิบได้5แต้ม1 2 3 4 5แล้วก็ สีเหลือง ได้2แต้มเอ้ยสีเหลืองได้3แต้มนะครับ1 2 3นอกนั้นไม่ได้เพราะต้องเป็นที่สีร่วมอันนี้สีแดงได้4แต้ม1 2 3 4เราดูของบรรทัดบนสุดนะเพราะเป็นยุคแรกนะครับ สีเหลืองได้2แต้ม แล้วก็สีฟ้าไม่ได้แต้มนะครับอันนี้สีฟ้าได้3แต้ม1 2 3สีม่วงได้2แต้ม1 2แล้วก็สุดท้ายนี้ครับสีเหลืองได้2แต้มเท่านั้นนอกนั้นไม่มีอะไรแล้วยุคแรกคือฝั่งนี้จะแต้มน้อยหน่อยต่อไปเราก็จะเริ่มยุค2ครับโดยการเอาการ์ดทั้งหมดนี้ครับเหมือนเดิมเลยเอามาสับแล้วก็แจกคนละ5ใบพอแจกคนละ5ใบเสร็จปุ๊บคนมีนี้เริ่มก่อนนะครับแต่เดี๋ยวนี้พอการ์ดหมดเนี่ยเราจะดูแต้มที่ยุค2เอาคนมันจะเริ่มอพยพมาแล้วเพราะว่าตรงนี้ไม่มีแต้มแล้วครับมันก็ต้องเริ่มเคลื่อนทัพมาเพื่อที่จะไปที่เกียวโตนั่นเองนะครับแล้วก็พอเล่นการ์ดหมดเราก็จะคิดแต้มเหมือนเมื่อกี้เนาะแล้วก็มายุค3ครับแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะนั่นเองนี่ก็คือเกมโจราคุครับเดี๋ยวไปดูความคิดส่วนตัวผมดีกว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับผม Joraku ครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมเล่นแล้วก็ติดใจมากเนาะไม่งั้นก็ไม่ถึงขนาด หาตัว edition ใหม่นะครับต้องบอกว่าความจริง edition ใหม่เนี่ยผมได้มาก่อนแล้วนะคือผมหาสั่งเองนะครับจนกระทั่งร้าน Board Game Academy เอาเข้ามานะครับแล้วก็มาสปอนเซอร์คลิปนี้ด้วยก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับอย่าลืมนะถ้าอยากได้ไปดูร้านนี้ก่อนนะครับผมจะได้สนับสนุนผมไปด้วยนะครับซึ่ง ก็เป็นเกมเรียกว่า Area Control ที่เขาเรียกว่า Area Control ขนาดแบบมินิเกมคือเล่นไม่นานแบบเกมเล็กเรียกว่าเกมเล็กเลยดีกว่าที่ดีที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาแล้วนะครับเพราะจริงเกม Area Control แบบเกมเล็กก็มีหลายเกมเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวอะไร Meeple War ใช่ไหมใช่ป่ะชื่อว่า Meeple War ป่ะวะอันนี้ก็ Area Control เกมเล็กแล้วก็จะมีพวก เหมือน Small World Small World มันก็เป็นเกมกลางเนาะไม่ได้เล็กมากนะครับก็เป็น Area Control มีหลายเกมที่พยายามทำเกมเล็กๆเนี่ยให้เป็น Area Control อะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่มีเกมไหนถูกใจผมเท่าเกมนี้เลยอันนี้ไม่อวยอันนี้พูดจริงๆเลยเพราะว่าผมเล่นเกมนี้มานานมากนะครับนานน่าจะแบบ 7-8 ปีแล้วแล้วมีเวอร์ชันใหม่ก็สั่งมาอีกครับเพราะว่าเล่นแล้วติดใจนะครับแล้วเวอร์ชันใหม่เนี่ยก็มาพร้อมกับอุปกรณ์ที่ดีขึ้นเยอะมากเวอร์ชันเก่าเนี่ยเป็นเม็ดครับเป็นเม็ด cube ถ้าหากเป็นเม็ด cube ธรรมดาเลยแถมบอร์ดเนี่ยไม่มีบอร์ดให้ด้วยนะเป็นการ์ดใบใหญ่ๆต้องมาต่อกันเหมือนเอาการ์ดมาต่อกันให้เป็นบอร์ดนะแล้วเราก็วางเม็ด cube เนี่ยไว้บนการ์ดนะครับแต่ก่อนเป็นกล่องเล็กๆเหมือนแบบเป็นเกมการ์ดที่แบบ Area Control อะไรแบบนี้นะครับก็เนื่องจากเป็นค่ายแบบไม่ได้ตอนนั้นนะสมัยนั้นเลยเป็นค่ายที่ไม่ได้ดังด้วยนะก็เลยไม่ได้ลงทุนกับ production อะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะครับตลาดไม่ได้กว้างเท่านี้ตอนนี้คือค่ายนี้ก็เรียกว่าอินเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นค่ายของถ้าจำไม่ผิดน่าจะไต้หวันนะถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะครับ Mo Idea Design นะครับ Mo Idea Game Design นะก็เป็นค่ายที่ทำเกมมาเยอะมากแต่เกมนี้ถูกใจผมที่สุดแล้วนะครับผมด้วยระบบ Trick Taking ที่สนุกในตัวมันอยู่แล้วคือเป็นระบบที่สนุกอยู่แล้วครับจนกระทั่งมีหลายๆคนแล้วก็หลายๆดีไซเนอร์เนาะเอาระบบนี้มาผสมกับเกมที่เขาออกแบบหรือ เรียกว่าเอาระบบนี้มา twist ใหม่อะไรเงี้ยเหมือนเกมคนไทยที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะก็ลองไปดูที่เป็น Cat Colosseum สักอย่างนึงเนาะอันนั้นก็เป็น Trick Taking เหมือนกันนะครับมีหลายเกมมากในโลกใน Trick Taking น่าจะมีแบบเป็นพันเกมอะหลายพันเกมเกือบเป็นหมื่นเกมด้วยซ้ำมาเผลอนะครับไม่แน่ใจแต่พันหลักพันเนี่ยมีถึงแน่นอนแต่เกมนี้ต้องบอกว่าเป็น Trick Taking ที่ unique ที่สุดเท่าที่เคยลองมาแล้วนะครับที่แบบมันไม่ใช่ทั้งเกมเป็น Trick Taking แต่ว่ามันเป็นระบบหนึ่งที่เอามากำหนด action ของผู้เล่นซึ่งทำได้ดีมากนะครับเพราะว่าเฮ้ยเรานอกจากที่เราจะต้องดูจังหวะการเล่นการ์ดแล้วจะเล่นไปไหนก่อนหลังยังไงดีก็ต้องมาดูด้วยว่าเฮ้ยเราจะตัดสินใจใช้ action อะไรกับมันนะครับจะอพยพดีไหมหรือว่าจะวางทหารดีผมชอบ balance ที่เขาออกแบบมานะที่แบบว่าโอเคการ์ดเลขเยอะเนี่ยมัน action เยอะได้ก็จริงนะครับแต่ว่า ช่วงแต่มันไม่ค่อย powerful เท่าการ์ดเลขน้อยๆเนาะเพราะว่าถ้าการ์ดเลขน้อยๆเนี่ยเวลาเราลงตัวเนี่ยยุค2ยุค3แต้มมันเยอะครับการ์ดเลขเยอะๆจะเยอะแค่ยุคแรกจริงพอเริ่มยุค2ยุค3เนี่ยแต้มมันจะน้อยแบบน้อยฮวบเลยนะครับเพราะนั้นมันก็เลยทำให้ ไม่ได้รู้สึกว่าจั่วห่วยเนาะมันขึ้นอยู่กับการบริหาร เขาเรียกว่าบริหารโรนินบริหารซามูไรเราด้วยเนาะว่าซามูไรเราเนี่ยนะครับจะเอาไปลงในช่วงแรกๆเยอะไปเลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่โดนฆ่าเนาะเราจะลงเอามาลงเพิ่มไม่ได้เราต้องค่อยๆเดินเอาซึ่งการเดินเนี่ยโหเสียเวลานะยิ่งถ้าเกิดว่าเราไปเอาแต้มเยอะๆจากยุคแรกอยู่ในช่องเบอร์5เบอร์6กว่าจะเดินมาเกียวโตนานมาเพราะเกียวโตไงก็ต้องมาครับเพราะมัน15แต้มเยอะมากหรือแม้แต่เฉียวเกียวโตไปหน่อยตรงอะไรโอมิเนี่ยนะครับก็10แต้มแล้วนะครับแต่เกียวโตนี่โหกระโดดขึ้นมา 1.5 เท่าเลยซึ่งไอตัวแต้มจากยุคของยุคแรกในช่องไกลสุดเนี่ยเลข6มันแค่7แต้มเองคือไม่ถึงครึ่งอ่ะเพราะนั้นยังไงก็ต้องอพยพมาเกียวโตถ้าอยากชนะเกมนี้เนาะเพราะนั้นเฮ้ยเราจะทุ่มทหารไปแต่แรกเลยดีไหมหรือค่อยๆแบบอย่าเพิ่งลงทหารเยอะเลยเน้นใช้ action ไปก่อนเน้นใช้ action ในการฆ่าอะไรไปก่อนนะแล้วค่อยลงทหารช่วงยุคหลังๆเพราะพอทหารหมด supply เนี่ย ซวยนะครับลงไม่ได้นะครับต้องเดินเอาอย่างเดียวเดินไกลด้วยนะครับจังหวะเดินไดเมียวนี่ก็มีผลมากๆเลยนะเพราะเราต้องดูว่า trick นี้เราจะเอาชนะหรือเปล่าถ้าเราชนะแล้วเนี่ยจังหวะจุดที่ไดเมียวเราอยู่เนี่ยมันแบบเราได้ยึดหรือเปล่านะถ้าจุดไดเมียวเราอยู่แบบเป็นจุดที่ทหารเราเยอะสุดเนี่ยก็ได้3แต้มด้วยคือมันมีอะไรตัดสินใจเยอะและไม่ซับซ้อนแล้วก็ไม่ได้แบบถึงขนาดปวดหัวแต่การตัดสินใจมัน matter มากๆนะครับแล้วเกมนี้แนะนำว่าเล่น 3-4 คน3คนก็สนุกแล้วนะครับ4คนนี่มันเลยนะครับและเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยครับก็ยัง มีกฎในการเล่น2คนได้ด้วยนะมี variant สำหรับ2คนเพิ่มบอร์ดมาตัวหนึ่งอันนี้ยังไม่เคยลองนะครับแต่ไปดูรีวิวมาเขาบอกว่าไอ้ variant ตัวนี้ก็ทำได้ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยก็ออกแบบมาทำให้สามารถเล่น2คนได้แล้วเล่น2คนก็สนุกอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับโจราคุครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกมที่ Amazing ครับเป็นเกมที่ชอบมากๆเลยนานๆจะให้ Amazing จากเกมฝั่งเอเชียเนาะเพราะหลายๆเกมก็เพราะเกมฝั่งเอเชียส่วนใหญ่จะเป็นเกมเล็กๆครับเกมเล็กๆเกมแบบว่า ไม่ได้ hardcore อะไรมากเลยแต่เกมนี้บอกเลยว่าระบบการเล่นสอนผู้เล่นใหม่ได้ง่ายมากและ hardcore gamer อย่างผมหรืออย่างใครที่ชอบแบบ Area Control จริงจังเล่นแบบมี strategy เกมนี้คุณก็ชอบได้อย่างไม่ยากเลยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยกับโจโรคุครับอย่าลืมนะครับอยากได้ก็ไปดูที่ร้านสปอนเซอร์ผมก่อนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมว่ากด Subscribe ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปวิดีโอผมเนาะหรือใครกด Subscribe ไปแล้วกดไลค์ด้วยครับ2อย่างนี้ช่วยช่องผมได้มากๆทีเดียวนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆเนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้